โอ้ย
<laughs>
ลาลาลา
เสื้อกันหนาวบ่นุ่งบ่หนาวเด้เนาะ
มื้อเช้า มื้อเช้านี่เขาก็มาวัดถามหาอยู่
ย่างไปหม้องเก่านั่นล่ะที่เก่าที่เดิม
อีเป้ไปไสซั่นนี่
ได้ล่ะ
น่ะ
โอ้ พี่สอดพอวออกมาทางพี่บัด
มึงมาอะไรพ่อน
สิกูให้บ่
เว้ยไปเบิ่งมาเมื่อคืน
ซัมเป้ขวัญใจ
งัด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 
บักหน่อยหาอยู่ไสน้อ
ศรีคุณเมือง
บ่แม่น ใจเกินร้อย
สเปรย์ซื่อ
ซัมเป้ซัมเป้ขวัญใจศรีคุณเมือง
มื้ออื่นบ่ได้ไปผมนอนอยู่บ้าน ไปเลยเลย กินกาแฟแล้ว
น่ะ
ว่าล้างมือล้างให้เราบ่อยู่แล้ว
น่ะ
ๆเสียกักหน่อยมันขอทาบ่
อืม
เออ
มันใส่มึงนี่
โอ้ยขายอย่างกี่ตัว
หายเบิดมือ เมื่อเบิดเดือบเมื่อเบิดเว้น
ฮะขายอย่างกี่
นี่หยัง
ขายอย่างกี่
นางกิ๊กใจกูบอกไปเอาน้ำหลวงพี่กำไส้มาให้บอกไปเอามา
เป็ดมึงขาเป็ดอยู่นี่
ไม่ใส่นางกิ๊กพิเศษแบบไหน
เอาไปอันนี้
ที่หลวงพี่กำไส้เอาขึ้นนั่นน่ะบ่แม่น
นวล <laughs> อาวุธอาวุธลับ
อาวุธลับ
ดึงออกมาอาวุธลับ
เออ
อาวุธที่ร้ายแรงที่สุด
ทหารศึกตัวนี้
อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดคือหนังสติ๊ก
ขนาดซ้ำนี่นะคนก็ยังดำแต่ตากปูนยังดำนะ
นี่แหล้วม็อบ ย่านหนังสติ๊กนี่แหล้ว
กางเกงเป็นกาบเป็นกาบอยู่
โอ้ยดูถูกเนาะ แล้วกินได้บ่ได้กินในเราใจบ่ขาดเชื่อในราคา
โอ้ยว่าผู้ขี่
กูขี่แล้วเว้ย เป็นดาราอยู่
<laughs>
เด็กไปรักกันตัว
โอ้ย มึง มันน้ำมันมาใจกันหน่อย
กูสิไปฮู้มึงบ่กูไปเบิ่งนำมึงแหละ
มึงไปพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยดิโลกอยากอะไรเมื่อวานขึ้น
โอ้ สาวสากน้อยมันกับสาวตู่ติ
มันไม่เสียใจเลย
อาวุธลับเพิ่น
มึงเอาไปหรือหน่อย
หนีบแอวไว้
ที่รัก ที่รักแม่งอยู่หอมแก้มแม่ดู
เออ
เอาวะ
สบู่มือสวง
มึงเอาบ่นี่บ่เอาบ่นี่เนี่ย เอาบ่นี่
เพิ่นได้อิหยังมาละขวดบ่
เอาเก็บไปทั่วนี่ละ
โอ้เพิ่นได้ขวด ผู้ใดอยู่รถอยู่เพิ่นเพิ่น ได้ขวด
มาจั่งซี้ล่ะมันก็ยอกขยะมันก็ไปกิน
เออ
ล้างถ้วยล้างชาม
จึ๊บพูนแล้ว
เขาว่าบ่สนใจอะไรหรอก
ที่มึงแม่ก็บอกบอกเลยนะ
บ่ได้ว่าสิไปหาส่วนผู้นั้นไปหามันมาไม่ยาไม่ยิ่งสิมันบ่เพิ่นบ่ไปสิสนใจเด้ มีแต่ซุ่มในแม่ยิ่งบ่จักเข้ามาเห็นมันย่างสิคือมันคนเมานี่มันหนีไปคนละทาง แล่นมันบ่ได้กินเหล้า
ถ้วยล้างซ้ำ หดดอกไม้แล้วเพิ่นเข้ามากวาดมันหกก็กวาด นี่เนี่ยโอ้
มาอยู่ตะตั้งบ้าน
ได้แนวอยู่ได้กินมากเอาให้
กวาดมันก็เจ๊ตัวนี้ไม่ใช่หลายมันก็ไปหน้า
ไปบิณฑบาตกลับมา ขนมนมเนย
เพราะว่าน้ำนี่บ่ถือฝนปลูกก็บ่อาบอีกแล้วล่ะ
อืม
คันถือฝนแล้วแล้วเลยแล้วเทื่อเดียวมันเป็นเดือนถ้าบ่ถือฝนก็จังซี่ล่ะ
เออ
เต้าจริง
อาบน้ำ
บ่
อาบน้ำพร้อมกบคุณที่ครับ
เออ
บ่มันบ่อาบได้อาบ สบู่ก็สอง
อืม